โคตรไว อุ้ยโอ้ โอ้โหตามไปเลยครับโบร อุ้ยแล้ว โอ้โห มีใครเล่นตัดเชื่อมไหมครับผมสำหรับที่ผมได้นะก็คงต้องเป็นผมเองแล้วนะฮะที่จะต้องตัดเชื่อม แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมรับตำแหน่งนี้ไว้เองฮะ โอ้โหมาถึงเชื่อมโคตรไว อุ้ย เฮ้ย ทะลุประตู เกินไปมั้ย เฮ้ย L L ขึ้นพี่ เรียบร้อยครับ L เคลียร์ โหผมคือใช้เวลาวิ่งไปถึงเชื่อมเนี่ยแบบ ไม่ถึง10 วิ เผลอๆแบบ5-6 วิเองเมื่อกี้ โอ้ โห พลังวิกผมเคลื่อนที่ <laughs> การตัดเชื่อมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรามาลองนับเวลากัน ปุ๊บ โอ้โหถึงเชื่อมแล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ยเหมือนจะ A พี่รอบนี้ น่าจะหลัง A แล้วพี่โอ้ my god โอ้โห เฮ้ย หลุดหลัง A ไปหรือเปล่าเรียบร้อย โอ้ timing โคตรดี โอ้ แล้วบอกเลยว่าตาเชื่อมทุกตา <laughs> เออวันนี้ แบบว่า ตำแหน่งนี้ผมเอง <laughs> เฮ้ย คือผมมาถึงเชื่อมแบบโคตรอภิมหาความไว เฮ้ย โอ้โห แล้วอยู่ดีไปกดซับที7เป็นเทคไนเฉย เกือบสู้คิด 5-6 วินาทีนะครับแบบ ไวมากไวจริงเอ้ย ออกมาเอพี่ เอ้ย วางบี <laughs> หรือว่าวางเอ
Bomb defused.
เกือบไป
Mission success.
โอ้ คือไม่เปิดเสียงเบาอะพี่เพราะว่า ไม่ได้เน้นฟังเสียงนะตอนนี้ เน้นวิ่ง <laughs> วิ่งตัดอย่างเดียว โหแล้วบอกเลยว่า วันนี้ cover ตำแหน่งเชื่อมเอเชื่อมตัดทุกที่ตำแหน่งเชื่อมเอ แบบ100% เฮ้ยเหมือน L จะขึ้นไปแล้วครับ
แน่หน้า
สวยพี่ B เข้า โอ้ B สอง B สองครับพี่
Headshot.
โอ้เฮ้ยไอคน
ปีก
เอาเรื่อง
Mission success.
โอ้
Okay, let's go.
และแน่นอนฮะ5 win <laughs> ตัดเชื่อม A 5 win เฮ้ยระวัง L พี่
Double kill.
โอ้โห เราได้น้อยนาสอง ผมว่า A หมดเลยรอบเนี้ย คิดว่านะครับ เฮ้ย เออ ต่างพี่อุ้ย เฮ้ยแล้ว โอ้โห
Blue team win.
ได้ทุกอาวุธ <laughs> เฮ้ยอันเนี้ยคุ้นๆเหมือนจะเป็นแคนต่างชาตินะพี่แต่ถ้าผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับเหมือนเราเคยเจอแล้วรอบหนึ่งอะ ต้องลองดู เพราะว่าคือชื่อห้องเนี่ยอาจจะไม่มีผลแล้ว <laughs> ถ้าเขาเป็นผู้เล่นต่างชาตินะ โอ้โห โคตรโหดอุ้ย สวยครับผมอ้าวแล้วผมล่วงอยู่คนเดียว
ต่างแล้วเลย
โอ้โห T77 แบบว่าทั้งทีม <laughs> พลังทำลายล้างสูง โอ้โห โคตรไว
Headshot.
อุ้ยโอ้ คือ ผมไม่สามารถอธิบายช็อตเมื่อกี้ได้จริงๆครับผมมัน เกิดขึ้นไวมาก <laughs> คือไม่ว่าผมจะกลับมาเล่น แบบว่านานหรือเร็วแค่ไหนผม บอกเลยว่าไม่ชินกับตัววิกเคลื่อนที่ไวสักครั้งเลยนะครับ
มันต้องเดินผ่านอ่ะมันต้องเดิน
จริงพี่
ทำไงอะอยู่ไหนวะเนี่ย
ใช่เหรอมีเคมอด้วยเหรอแสดงว่าน่าเป็นแคนต่างชาติพี่ อุ้ย
Chain headshot.
โอ้โห
Bomb has been planted.
โดดแทนหรือเปล่า โดดแทนไปแล้วพี่สวยครับ น่าจะเป็นแคนต่างชาตินะผมคิดว่างั้นนะ เดี๋ยวนะพี่เมื่อกี้มีใครเจอเคมอตรงไหนอะ มีเคมออยู่ท่านเอแน่เลย โอ้แล้ว ไม่รู้จะมีเอบนด้วยหรือเปล่าแต่ผมไปรอบหนึ่งไม่เจอนะพี่ เฮ้ย เฮ้ยบาเลต <laughs> บาเลตมาแล้วด้วย ชื่อห้องไม่มีผลเฮ้ยฝากด้วยพี่ โอ้ my god โอ้โหแล้วเมื่อกี้มีคน สวนเดินสวนกัน
Double kill.
โอ้โหพี่ชายเดี๋ยว <laughs> อยู่ผม ในเบียร์
Triple kill.
อุ้ย เข้าทุกนัด โอ้โห
Bomb has been planted.
เหมือนติดจรวด ไว้ที่รองเท้า <laughs> อย่างไว มูฟเมนต์ทุกอย่างเนี่ยแบบโอ้โห ทุกคนเอ๋ย เกินจะบรรยาย คือผม
Headshot.
โอ้โหเอา <laughs> ขอโทษขอโทษครับ <laughs> จะบอกเราจะพูดแต่ว่าวิ่งอ้อมขึ้นบนลงท่านเอแล้วมาหาไม่เจอ <laughs> มีทางเดียวก็คงจะเป็นสามแยกแล้วเมื่อกี้ แล้วแบบคิดปุ๊บโบ๊ะปั๊บเลย <laughs> โอ้ยบาเลตล็อกสามแยกสองคนพี่สามแยกสองเลย มีทีเจ็ดคนหนึ่งกับบาเลต โอ้โห แล้วรวดเร็วมากฮะสี่บินแล้วแบบ ไม่ได้ ทันได้ตั้งตัว เอ้ยเขาหมดแล้วพี่ โอ้แล้วเคลียร์มอเคลียร์หรือซีไฟซีไฟหรือเปล่า ในบีในบี อืม สุดท้ายสวยครับผม
Red team win.
โอ้ my god <laughs> โหคือแบบเราได้เปรียบทางเรื่องตัวละครแล้วก็จำนวนผู้เล่นด้วยนะบอกเลยว่าของจริงครับผมรอบนี้ คือเขา <laughs> ฝั่งตรงข้ามคือของจริงของจริงสุดอะแบบ
แดนไปต่อ
ประมาทไม่ได้นะเจอแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ย อาจจะมีอะไร ให้ได้ตื่นเต้น เฮ้ยเฮ้ย AY AY พี่ โอ้ ปกตินี่แบบ เล่นสองเกมนี้แบบน่าจะเกือบเกือบ10 นาทีนะนี่คือแบบ แป๊บแป๊บผ่านไปหนึ่งเกมแบบโคตรไวนะไม่ถึง5 นาที สงครามด้วยผม อือหือ ได้ได้เอาไหม เฮ้ยผมใช้ไปแล้ว ก็เลขห้าไม่มีกล้องเลือดละ
Double kill.
เฮ้ยบนบ้านครับบ้านสี่เหลี่ยมไกลๆเลยพี่ลึกเลย ยังอยู่นะบนบ้านหน้ายาวครับข้างบน โอ้โหฉายาคุมซี่ <laughs> โอ้โหไม่โดนเลย สภาพ อุ้ยโอ้โหโคตรแรง นี่ไงแบบ คือ ถึงเขาจะแบบไม่ใช่ตัวละครวิกนะแต่ว่า อาวุธที่เขาใช้นี่รุนแรงมากฮะ damage เยอะมาก ประมาทไม่ได้ครับประมาทไม่ได้ เออ นึกถึงตาที่ตัดเชฟเอห้าวิน <laughs> เฮ้ย ไปปะดันไหม ตามไปเลยครับโบร อุ้ยโอ้โหเฮ้ย แล้ว โอ้โห มาแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวนะช็อตแรกคือ ผมอะไรแบบเห็นตัวข้างหน้าแล้วยิงไปโดนข้างหลังเฉยเลย <laughs> โคตรไกลอะแบบ คือผมไม่ได้ยังไม่เห็นเลยนะอีกคนข้างหลังอะแบบไปโดนเฉย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง <laughs> เอ้ยติดติด
ปัง
โอ้แล้วเรากลายเป็นฝั่งบุกไปแล้ว บนบ้าโอ้เดี๋ยวเคดูซีเคดูซีโอ้ โห อันตรายอันตรายครับแรงแรง โอ้โหเจ๊ เป็นปุยมุ้ย มารอบนี้เป็น challenge ด้านหลัง A บ้างด้านหลัง A รัวๆ โอเคน้อง รู้เรื่องรู้เรื่อง โหผมมาเล่น ID นี้นะแบบ ด้วยความที่มีฉายานะครับปกติเล่นตัวสามเพชรหมูทะเนี่ยคือไม่มีฉายาที่เกี่ยวกับช่วยยิงนะ โอ้โหนี่ไง พอมีฉายาแล้วมันก็จะแบบว่า อ้าว สภาพ <laughs> กำลังขิงเรื่องฉายาอยู่เลย แล้วโบ๊ะ <laughs> คุยกับรากมะม่วงเลยนะฮะเมื่อกี้ โบ๊ะโบ๊ะครับพี่ชาย ผมเนี่ยโดนโบ๊ะเลยเมื่อกี้ <laughs> มาช่วยแล้ว go go go
รออะไรมา
เกือบ โอ้ โอ้ my god